Okay, let's go.
ก็ใกล้วันปีใหม่ด้วยแล้วก็เป็นวันสำคัญด้วยครับของไทยแล้วก็ของไทย ดีใจมาก
ใช่ครับนัทเองก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาเข้าร่วมกับทางแพรวในปีนี้ครับผมแล้วก็ได้ยินมาว่า ปีนี้ทางแพรวก็จะมีบริจาคให้กับน้ำท่วมที่เกิดขึ้นด้วยครับผมก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆชาวภาคใต้ทุกคนเลยครับรวมถึงพี่ๆชาวอยุธยาด้วย
อ่ะให้อวยพรยี่สิบปีพารากอน
ครับผมก็ขอ ยินดีด้วยมากๆเลยนะครับผมครบรอบ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะก็เป็นห้างที่เป็นห้างจุดหมายห้างหนึ่งของโลกนี้เลยนะครับผมก็ใช่ของประเทศไทยเลยนะครับผมก็ขอให้เป็นเป็นเป็นอย่างนี้ต่อๆไปนะครับผมแล้วก็อยากจะต้องการอะไรจริงแล้วมาที่นี่คือครบเลยนะก็แล้วก็ยี่สิบปีก็ยินดีด้วย
โอ้ แลนด์มาร์คเลย อืม ใช่นัทเองก็มีโอกาสมาพารากอนอยู่ตั้งแต่แบบยังตัวจิ้วอยู่เลยครับจนตอนนี้โตแล้วก็ยังมาเดินพารากอนอยู่เหมือนเดิมครับผมก็ดีใจมากๆที่ประเทศไทยเรามีห้างที่แบบมีทุกอย่างครบอย่างพารากอนครับก็ขอให้เป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่คู่กับคนไทยไปอีกหลายสิบหลายร้อยปีเลยครับ
วันดีๆได้เจอหน้าบ่อย
เฮ้ยอยากเจอบ่อยๆเลย
หมายหมายหมายถึงพวกผมหรือว่าเราด้วยกัน
หมายถึงว่าเหล่าฮาร์ดดิสได้เจอพวกคุณบ่อยไง
ได้
ใช
ครับอ่ย่าเบื่อพวกผมนะ
ดีๆอืมอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ
เป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนๆแบบช่วงนี้
ก็ ก็ ช่วงก่อนหน้านี้แฟนบ่นว่าแบบคิดถึงก็อยากเจอแฟนๆมากๆเลยแล้วก็ช่วงนี้ได้เจอกันบ่อย มากขึ้นครับก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้เจอเพราะว่าทุกๆครั้งที่ได้เจอทุกคนก็รู้สึกว่าทุกคนแบบเห็นแววตาแล้วรู้สึกทุกคนดีใจมากเช่นมันก็ส่งส่งส่งความดีใจแล้วก็ส่งความสุขให้กัน
ใช่แบบรู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนแบบเราได้มาเติมพลังกับทุกคนเลยครับผมแบบทุกครั้งที่เจอได้เจอทุกคนคือ fulfill มากแล้วก็อาทิตย์นี้คือแบบมีงานหลายวันเนาะให้ได้พบปะกับทุกคนก็รู้สึกว่าอยากเก็บ moment นี้ไว้ดีๆเลยครับ
เป็นไงคะวันที่ผ่านมาล่าสุดไปออกงานแบบ ตัวตึงประจำค่ายคนใหม่น้องปัง
อ้าว
ได้ข่าวว่านี่แบบเหมือนเหมือนเป็นโค้ชให้เขาเลยป่ะของแต่ละคนอ่ะ
โอ้โห
จริงๆน้องน้องปังก็จะจะชอบถามมากกว่าครับว่าแบบ
อืม
ยังไงดีพี่แม็กเจอแบบนี้ทำยังไงดีพี่แม็ก เอออยากเป็นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน ก็จะเล่าเล่าเรื่องให้ฟังมากกว่าจริงๆแล้วผมแบบเขาเขาเพิ่งเพิ่งมาทำตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เล่นเขมจิราแล้วเราก็แบบรู้กระแสที่แรงมากแล้วก็รู้สึกว่าบางทีเขาบางทีไม่รับมือกับสื่อหรือรับมือกับ แบบแฟนๆไม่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 ทันหรือว่ามีความแบบตื่นเต้นตื่นตระหนกเนี้ยผมรู้สึกว่าเราก็เราก็ให้คำแนะนำเขาได้ครับจริงๆแล้วน้องเป็นคนที่น่ารักมากแบบมากแล้วมีความตั้งใจแบบ คนหนึ่งมากๆของค่ายเลยครับ
ใช่แบบเอาจริงคือนัทอะเห็นน้องปังแบบขึ้น feed มาต้องนานแล้วแต่แบบช่วงเขมจิรา on คือแบบ คือเราก็จะเหมือนนัทกับพี่ๆในค่ายแล้วเหมือนเราก็จะแบบเอ็นดูน้องอะแบบเห็นคลิปน้องแบบเจอแม่ๆแล้วแบบน้องไปไม่ถูกไงมันแบบน้องตลกน้องน่ารักไงครับจนมาถึงวันงานเนี้ยตอนแต่งเช้าตอนแต่งหน้าใช่ไหมก็เจอปังตอนเช้าปังบอกพี่นัทเดี๋ยววันนี้เราแบบเอ้ยได้ไปออกงานด้วยกันนี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบบอก ใช่ครับแบบเนี่ยงานแรกเลยนะแบบที่พี่ได้ไปออกกับปังได้มาเลี้ยงปังอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็พอออกไปงานด้วยกันเราก็ได้มีการเลี้ยงน้องเป็นอย่างดีครับผมแล้วก็น้องก็แบบระหว่างพอลงจากเวทีน้องก็ถามผมนะแบบพี่นัทครับวันนี้แบบคิดว่าผมเป็นยังไงบ้างแบบพูดเป็นยังไงบ้างมีอะไรแบบอยากให้ผมแบบปรับปรุงไหมหรือที่คิดว่าจะพัฒนาได้เงี้ยก็ให้แนะนำเลยซึ่งแบบก็รู้สึกว่าน้องมีความตั้งใจที่ทำงานตรงนี้มากแล้วก็แบบ หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองด้วยครับ รู้สึกดีที่แบบมีคนรักน้องครับอยากให้มา support น้องปังกันเยอะๆเหมือนกันครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้องเล็กสุดจี๊ดของดูมันดิคนหนึ่งเลย
เรียกได้ว่าตอนนี้แบบค่ายเราก็แบบเติบโตมาเนอะช่วงแบบสามสิบปี
อืม
จากก่อนหน้านี้เรามีแบบ gen หนึ่ง gen สองตอนนี้คือขยาย่
ใช
มาจนถึง gen ห้าแล้วแบบรวดเร็วมาก
เร็ว
เป็นยังไงบ้างพอเราแบบเห็นแบบจากวัน Sport Day อย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้โหเราสามารถเราสามารถทำสิ่งนั้นได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือผมมาอยู่มาตั้งแต่ไปเที่ยวเลยตั้งแต่ดูมันเที่ยวแรกๆเลยครับทำคอนเทนต์ใน YouTube เนี่ยผมรู้สึกว่าเห็นการเติบโตของค่ายแบบมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่า แบบรวดเร็วมากครับแล้วก็ดีใจกับน้องมากครับแบบที่ทุกคนเก่งมากแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนช่วย support นะครับผมว่าจริงๆแล้วมันมีทุกทุกการเติบโตนะทุกทุก ทุกอย่างแหละผมว่ามันก็จะมีทั้งแบบมีทั้งสองสองฝั่งเลยทั้งดีกับไม่ดีบางอย่างก็อาจจะทำให้หลายคนแบบไม่พอใจหลายคนพอใจก็อาจจะเราก็จะพยายามเหมือนกับแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปเรื่อยๆครับผมว่าจริงๆแล้วอะไรเป็นบทเรียนก็จะมาถอดบทเรียนกันนะแล้วก็ ก็อยากให้กำลังใจให้กับทุกคนนะพวกเราด้วยนะครับ ดีใจมากนะที่คนตอนนี้จริงๆสี่สิบแล้วก็เกือบเกือบ
ไม่แน่ใจก็คือ
สามสิบกว่าแล้วอ่ะ
เกือบแล้วอ่ะ
ใช่แบบคือแบบเหมือนตอนที่นัทเข้ามาตอนแรกอ่ะยังแบบเก้าสิบคนคือแบบเหมือนพี่ๆก็จะคุยกันว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่ดูมันดิจะแบบว่ามีสมาชิกครบแบบ
ใช่ใช่ เก้าคนสิบคนนะ
ครบแบบไปเตะฟุตบอลได้เต็มทีมใช่
เล่นบอลได้ใช่
อันนี้อันนี้ได้สองสามทีแล้วนะ
ก็ใช่ตอนนี้คือได้หลายทีมแล้วคือ
ครับ
สามารถแข่งกันเองได้เลย
จัดได้เลยกีฬาสีจัดได้หมดเลยครับก็
ตอนนี้คือไม่ต้องเตะบอลแล้วตอนนี้คือเปิดรถดูได้เลย
ใช
จะเต็มโลแล้ว
่ แบบทุกวันนี้บรรยากาศในออฟฟิศเราก็จะก็จะคลึกครื้นมากขึ้นครับผมแบบมีความวุ่นวายเกิดมากขึ้นแล้วก็เราก็ได้ทำความรู้จักน้องๆได้เห็นความน่ารัก
ใช่ ใช่แต่อย่าขับรถมาเยอะนะครับไม่ค่อยมีที่จอด
แล้วน้องนัทเป็นยังไงปกติแบบว่า เราจะกลายเป็นแบบเวลาถ้าพูดถึง baby อะทุกคนจะคิดถึงถึงนัทเป็นก่อนคนแรกเลยใน่ปี
ใช
แต่ตอนนี้เราก็แบบมีโอกาสได้เป็นพี่เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนแต่ก่อนก็คือเป็นมักเน่เลยจริงๆครับผมจนแบบว่าเหมือนพอเริ่มมีแบบพี่ๆแบบเฮ้ย gen สอง gen สามมีคนเด็กกว่านั้นอะไรเงี้ยพี่ออฟก็บอกเนี่ยนัท นัทแบบห้ามแบบว่านัทไม่ได้แบบว่าคือเหมือนเราจะไม่ได้เป็นมักเน่แล้วนะที่แบบมีน้องๆอะไรเงี้ยซึ่ง เพิ่งแบบว่าก็รู้สึกแปลกเหมือนกันที่วันหนึ่งเราได้ปกติทุกคนจะเรียกผมว่าน้องนัทใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยผมเริ่มจะเป็นพี่นัทแล้ว เริ่มมีแบบน้องๆในสังกัดแล้วหลายคนอะไรเงี้ยครับผมก็ไปถึงสังกัดของผมเองด้วยนะผมก็จะเรียกแบบคนนี้น้องผมคนนี้น้องผม
อ๋อเราเราเริ่มก่อนเราเริ่มมีแก๊งแล้วเหรอ
ใช
อ่ะคุณมีใครไปในแก๊ง
่
baby ของคุณมีใครบ้าง
โอ้โหก็ถ้าเล่นด้วยบ่อยๆ ช่วงนี้ก็จะมีน้องปังน้องเจมส์น้องริวจินครับผมที่แบบเรามีโอกาสได้เจอกันเรื่อยๆครับก็เหมือนเป็นได้เรียนน้องด้วยริวจินเนี่ยก็เรียนอัสสัมชัญเหมือนกันด้วยเราก็เลยแบบเข้ากันง่าย
เรียกว่าเราก็ยังสะสม baby อยู่นะ
ใช่แต่ว่าคือผมก็ยังคงเป็น baby คนหนึ่งในค่ายเหมือนกันครับแบบก็ยังได้รับความเอ็นดูอยู่จากพี่ๆอยู่บ้าง
แต่หลายคนเรียกเรียกคุณนัทว่า baby อยู่นะ
ใช่ติดปาก
ใช่คือ
ยังไงพี่นะพี่แม็กห่วงไหม
อ๋อเรียกได้ครับ เรียกได้ ไม่ว่ากันฮะแต่ไม่อยากคิดอะไร
แต่ยังไงตำตำแหน่ง baby ดี เอ็ม ดี ผมคนหนึ่งต้องต้องติด top tier แน่นอนผมผมจะไม่ยอมลงจากตำแหน่งนี้เด็ดขาด
ใช่มีหลายคนเรียก เก่ง เก่งเนี้ยเก่งเก่งซีก็จะเรียกนะบีบีเพชรเนี้ย
ใช่ครับพี่นี้ก็ baby
แล้วแล้วเวลาพี่เก่งมาเรียกมันมันเป็นยังไงคะ เวลาเก่งฮาริมาเรียกมัน
อันนั้นทุกคนเข้าใจผิดฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นอะไรครับผม
ห่วงไหมห่วงไหม
หวงหวงหวง
เออ
คือฮะอ่า คือฮะ หวงครับ ครับผม
ยังไงคะ
อ๋อคือพี่เก่งช่วงแรกเขาก็เรียกนะแบบเฮ้ย baby เนาะ baby bro แต่แต่ตอนนี้ไม่แล้วนะตอนนี้เป็นสวัสดี bro แล้วใช่แบบว่าเรียกได้ว่า พี่เก่งเขาเอ่อ มีกัลยาณมิตรที่ดีที่ที่คอยดูดูแลแล้วแล้วแล้วถ้าเขาจะไม่สามารถมี baby bro ได้แล้วเป็นเป็น bro ดีที่สุดครับ
ไม่เพราะเขาไม่เรียกเพราะว่าแววตาของพี่แม็กหรือเปล่า
ก็อาจจะ
ไม่
ไม
ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งฝั่งโน้นด้วย
่
แยกย้ายก่อนเนาะอันนี้
แยกย้ายเป็นเป็น bro นะครับผมแต่พี่เก่งก็ยังแบบน่ารักเสมอเลย
อ่าแล้วเดี๋ยวฝั่งเราจะมีไม่กี่วันก็ได้เจออีกใน งาน charity
ใช่ครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมมางาน charity ดูมันดีด้วยนะครับผมวันที่สี่ธันวาคมครับที่ไหนครับ
ที่สยามครับผมแต่ว่าโซนไหนอะไรไงเดี๋ยวรอ official ประกาศ
อ่า
ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาทำบุญทำสิ่งดีๆด้วยกันครับแล้วก็พบปะพี่น้องชาวดูมันดิเกือบทั้งค่ายหรือทั้งค่ายนี่ก็ไม่แน่ใจ แต่ก็เราจะมีโชว์มีอะไรให้ทุกคนได้ได้มาแบบ enjoy ไปพร้อมกันแน่นอน
เราแม็กนั้นล่ะจะโชว์แบบไหน
อ่าจริงเราเรามีการเลือกอะนะเลือกเพลงนะว่าแบบ เฮ้ยรอบนี้เราเราอยากจะโชว์กันแบบไหน ซึ่งก็คิดไม่รู้ว่าเพลงที่เราเลือกมาทุกคนจะเกิดทันไหมแต่เป็นเพลงที่เพราะแล้วก็พวกเราขอ เห็นตรงกันว่าชอบ
อันนี้แบบใหม่เลยปะ
ใหม่เลยเพลงใหม่เลย แล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
พอให้พี่ๆทีมงานฟังเขาก็บอกเฮ้ยมันมีความเป็นแม็กนัทอยู่นะก็ก็เลยเลือกเพลงนี้มา
ดูพร้อมงานนี้เลย
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากแฟนๆหน่อยที่สาม
โอ้ยได้เลยครับผมตอนนี้เรากำลังเวิร์กช็อปกันอย่าง
ปีหน้า
ดูเดือดเดือดมันมากแล้วก็ อยากฝากพี่สามของเธอนะครับผมกับทุกๆคนเลยนะครับผมก็ซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจมากๆครับแล้วก็ เป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งเลยที่คิดว่าทุกคนได้ดูแล้วทุกคนจะติดตามมากๆครับแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็จะ on air ช่วงต้นปีหน้านะครับผม
ก็อยากจะฝากไว้ด้วยครับผมคิดว่าซีรีส์ที่สามของเธอเนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่แบบมันเบาสมองนะแบบรู้สึกว่าใครก็ดูได้อะมันย่อยง่ายมาก แล้วก็แน่นอนมันได้รับความสนุกความบันเทิงความน่ารักกลับไปแน่นอน และที่สำคัญเลยได้เห็นทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามของประเทศไทยเราประเทศไทยเราด้วยครับ ก็อยากจะนำเสนอตรงนี้ครับฝากด้วย
ต้องไปหาที่เกาะ
ได้ เราจะต้องติดเกาะด้วยกัน
บอกด้วยวันที่สี่มาเจอกันนะคะงานนี้จะได้หายคิดถึง
อืม
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมางานดูมันดิ Charity นะครับผมที่สยามนะครับวันที่สี่ธันวาคมนี้นะครับผมก็ทุกๆคนเลยอยากให้มากันเยอะนะครับผมแล้วก็ฮาร์ดดิสด้วยนะครับห้ามพลาดนะ
ใช่ครับผมก็ขอนัดคิวชาวไทยไว้เลยครับผมว่าเอ่อมาให้ครบ ห้าร้อย คนได้เลยครับผมเพราะว่าพี่ออฟเขาได้เขาเรียกว่าเช่าสถานที่เพิ่มไปแล้วเพื่อรองรับแฟนๆที่จะมาเพราะฉะนั้นใครอยากมาให้กำลังใจนัทกับพี่แม็กซ์หรือว่าพี่ๆดูมันดิก็มาได้เลยนะครับผมก็ต้อนรับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ